เรื่องเล่าหลอน ตอนบ้านร้างริมน้ำ ก่อนจะรับฟัง ฝากทุกคนกดไลค์และกดติดตาม เพื่อให้กำลังใจทีมงานช่อง Ai หลอนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ในหมู่บ้านเล็กๆ ริมแม่น้ำที่เงียบสงบ มีบ้านร้างหลังหนึ่งตั้งอยู่โดดเดี่ยว บ้านนี้มีเรื่องเล่าลือกันมาว่าเต็มไปด้วยวิญญาณร้าย และความลึกลับที่ไม่มีใครสามารถอธิบายได้ คืนหนึ่งในฤดูใบไม้ร่วง มีกลุ่มเพื่อนสี่คนได้ตัดสินใจจะพิสูจน์ความกล้าของตนเอง พวกเขาตัดสินใจเข้าไปสำรวจบ้านร้างหลังนี้ แม้จะรู้สึกกลัว แต่ความอยากรู้อยากเห็น ก็ทำให้พวกเขาเปิดประตูบ้านที่เก่าและผุพังเข้าไป ในบ้านนั้นมืดมิดและเงียบสงัด ไม่มีแสงจันทร์ส่องผ่าน หน้าต่างที่แตกหักทำให้แสงเงาดูน่ากลัวมากขึ้น พื้นไม้แตกหักเหมือนกับรอยเท้าเก่าๆ เสียงลมที่พัดผ่านหน้าต่างทำให้เกิดเสียงหวีดหวิวที่ทำให้หัวใจเต้นเร็วขึ้น ขณะที่พวกเขาเดินสำรวจแต่ละห้อง พวกเขาก็พบกับข้าวของเก่าๆที่ถูกทิ้งร้าง บางสิ่งถูกคลุมด้วยฝุ่นหนา บางสิ่งถูกทิ้งขว้างเหมือนมีคนหนีไปอย่างรีบร้อน แต่สิ่งที่ทำให้พวกเขาตกใจ คือภาพถ่ายเก่าๆที่ถูกแขวนบนผนัง ภาพถ่ายนั้นแสดงให้เห็นครอบครัวที่ยิ้มแย้มแจ่มใส แต่เมื่อสังเกตดีๆ พวกเขาก็พบว่ามีรอยเลือดเล็กๆอยู่บนภาพถ่ายนั้น ทันใดนั้น พวกเขาได้ยินเสียงกรีดร้องที่น่าขนลุกมาจากชั้นบน เสียงนั้นทำให้พวกเขาหนาวสั่นไปถึงกระดูก แต่พวกเขาก็ยังคงตัดสินใจจะไปดู ขณะที่เดินขึ้นบันไดที่เก่าและโคลงเคลง พวกเขารู้สึกเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างกำลังตามพวกเขาอยู่ เมื่อมาถึงชั้นบน พวกเขาพบประตูห้องหนึ่งที่ปิดสนิท เสียงกรีดร้องมาจากในห้องนั้น พวกเขาเปิดประตูเข้าไปช้าๆ ภาพที่เห็นทำให้พวกเขาต้องยืนตะลึง มีผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่บนพื้น ผมยาวสยายหน้าซีดเซียว เธอกำลังกรีดร้องและหันหน้ามองมาทางพวกเขา ตาเธอเต็มไปด้วยความทุกข์ทรมานและความเกลียดชัง พวกเขาหนีออกจากบ้านทันที ไม่เคยหันกลับไปมองอีก ทุกคนในกลุ่มไม่สามารถลืมภาพของผู้หญิงคนนั้นได้ และหลังจากคืนนั้น พวกเขาก็ได้ยินเสียงกรีดร้องและเห็นเงาของเธอในฝันทุกคืน ไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้บ้านหลังนั้นอีกต่อไป และเรื่องเล่าของบ้านร้างริมน้ำก็ยังคงเป็นตำนานที่หลอกหลอนคนในหมู่บ้านตลอดไป